วัตถุดิบหลักตัวที่หนึ่งก็คือ เนื้อเสือร้องไห้ในโจทย์อาหารอีสานคืนถิ่น อเล่คุซิน
เอาแล้วครับโอ้โห
อันนี้คือเสือร้องไห้ในถ้ำเลย
เสือร้องไห้ครับต้องบอกว่าเสือร้องไห้หนีไปแล้วด้วยนะ
อันนี้
เอาเหรอ สำหรับวัตถุดิบที่หนึ่งในการทำเสิร์ฟสองเมนูในโจทย์อาหารอีสานคืนถิ่นก็คือเนื้อเสือร้องไห้จากโคขุนโพนยางคำจังหวัดสกลนครนะครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดวัตถุดิบอีกอันหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วเนื้อเสือร้องไห้นั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อส่วนที่เรียกว่าเวลาเอาไปย่างแล้วน้ำมันมันตกใช่ไหมก็เกิดกลิ่นหอมทำให้เนื้อเนี่ยอร่อยเหลือเกินจริงๆทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนะครับ
ใส่เพี้ยเขาเอามาทำอะไรครับ
คุณตั๊กครับผู้ท้าชิงใช้เนื้อเสือร้องไห้นะครับซอยเป็นชิ้นบางแล้วก็นำพริกส้มพริกจินดาพริกแห้งตะไคร้หอมแดงข่าหลังจากนั้นก็เอาเนื้อเสือร้องไห้ไปคั่วกับพริกแกงที่ตำไว้จากนั้นใส่เพี้ยที่ต้มเอาไว้เพื่อเพิ่มความนัวปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาแล้วก็ใส่เลือดวัวต้มจนสุกนะครับเพื่อจะเป็นอู่เพี้ยเสือละครับ
อู่เพี้ยเสือ
ใส่ขี้เพี้ยก็จะมีออกขมๆหน่อยๆถูกไหม
ครับใช่
แต่นี่คนอีสานนิยมนะครับ
ใช่ครับ
มาดูเชฟกระทะเหล็กกันบ้างโอ้ยดู
หมักแล้วมาย่างเลย
น้ำตก
ใช่ใช่ทางจะมีน้ำตก
อันนี้มาจากคำว่าน้ำตกเลย
คุณเนทครับถูกต้องแล้วครับแม่มันเนื้อนี่หยดเป็นน้ำตกเลยทีเดียวนะครับและที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้นำเนื้อเสือร้องไห้มาหมักกับซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลทรายขาวข้าวคั่วใส่เบกกิ้งโซดาด้วยนะครับเอาไปย่างไฟแรงให้สุกเดี๋ยวเขาจะนำมาคลุกกับเครื่องลาบที่ประกอบไปด้วยพริกป่นข้าวคั่วมะนาวมะกรูดน้ำตาลทรายนะครับเพื่อจะเป็นเนื้อคลุกฝุ่นในเมนูเสือสองสไตล์ละครับ
เชฟกระทะเหล็กทำเป็นแบบเครื่องลาบเป็นแบบคลุกฝุ่น
แต่อันนี้ต้องระวังนะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมันหยดมาก
ในขณะที่ผู้ท้าชิงก็ย่างเหมือนกันคุณ
ย่างเหมือนกัน
ย่างแต่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสังเกต
เอาย่างต่างกันนะ
มีย่างแต่วิธีการหั่นไม่เหมือนกันนะครับ
คุณตั๊กครับผู้ช่วยของผู้ท้าชิงก็ไฟแรงพอกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เธอนำเนื้อเสือร้องไห้ปรุงรสด้วยเกลือซอสปรุงรสฝาเขียวกระเทียมจากนั้นก็นำไปย่างนะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปพร้อมกับน้ำจิ้มเพียอ่อนในเมนูสิ้นหลอนแล้วครับ
โอ้ยอันนี้น่ากินอยู่นะ
นี่ขยงขึ้นมาสูง
เรียกว่าหอมแรงครับใช้คำนี้เลยครับจริงๆถ้าคนอีสานจะรู้ดีว่าหอมแรงนะครับ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
เอาลงจานแล้วครับ
ดูหน้าตาน่ากินนะ
อันนี้เสือร้องไห้คลุกฝุ่น
แต่เขาเสิร์ฟพร้อมกับอะไรเครื่องลาบ
มีผักขยง
เหมือนกัน
แต่ก็ดูน่ากิน
อาจจะออกแนวผักอีสานมาหน่อยนะครับในขณะที่ในอุนี่ครับโอ้
อันนี้ใส่เลือด
อันนี้ใส่เลือด
ใส่เลือดปั๊บนี่น้ำมันจะหวาน
ใส่เลือดเลือดวัวไหมครับ
เลือดวัวใช่ครับ
ว้าวอันนี้จะออกเป็นแบบเหมือนจะอ่อมอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าทางคราวนี้เชฟกระทะเหล็กเรามีหวั่นนะฮะมีหวั่นนะ
มีหวั่นแน่ๆครับก็เห็นบอกแล้วเห็นผู้ช่วยทางฝั่งนู้นเขาก็ร้องไห้แล้วนะ บอกแล้วถึงขั้นโอเคต้องขอดองกันเลย และเตรียมตัวนับถอยหลัง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและ เสิร์ฟเมนูที่หนึ่งเชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.